ให้บอกเลย
สวัสดีครับ ผมเนมเอเวอเรสต์มาจากศูนย์เทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามผลการใจ๊ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับผม ของสวนเกษตรกรตำบลงิ้ว อำเภอเทิงนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอหื้อป้อแนะนำตั๋วครับป้อ จื้อหยังครับป้อ
ครับ ป้อจื้อป้อจันแก้ว ลือชัยครับ อยู่บ้านตุ่มเชียงทอง ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องถามป้อนะครับเนาะว่าป้อเนี่ย สวนยางป้อเนี่ยมีต้นยางประมาณกี่ต้นครับ ตี้กรีดได้นี่
สวนนี้ ครับ ก็กรีดอยู่นี่ก็ประมาณ 500 กว่าต้นนี่ครับ
500 กว่าต้นครับผมเนาะ ก่อนใจ๊ปุ๋ยเอเวอเรสต์เนี่ย ได้น้ำยางกี่กิโลครับ ขายต่อครั้งต่อรอบ
ก่อนนั่นก็มันก็บ่พอได้เนาะก็ได้ประมาณสัก
ครับ
300
ครับ
300 400
บ่เกิน 300
ครับ
ครับเนาะ 300 บ่เกิน 300 แต่แล้วก็หลังใจ๊แล้วครับ เป๋นจะใดพ่องป้อ
หลังใจ๊เอเวอเรสต์นี่นะหลังใจ๊เอเวอเรสต์มา
ครับ
รู้สึกว่ามาปี๋นี้เนาะ
ครับ
รู้สึกว่าก็ดีขึ้นมา ก็ได้มา 10 กว่ากระสอบ ก็เป๋นน้ำหนักก็ประมาณสัก 600 700 ขึ้นไป
600-700 ครับเนาะ จาก 300 ถึง 400 เป๋น 600 700 เลยป่ะเนาะ ขึ้นมาเกือบเท่าตั๋วป่ะเนาะ
เกือบเท่าตั๋ว
เกือบเท่าตั๋วนะ อันนี้ป้อใจ๊มาเมินหรือยังครับ ใจ๊กรีด
เอเวอเรสต์นี่
ครับ
ปุ๋ยนี่ก็ใจ๊ปี๋นี้ปี๋แล้ว ต้นเนี้ย ครับ เนาะ ต้นนี้ก็เลยว่ามันบ่ ครับ เคยออกเนาะ ก็เลยว่า ครับ ได้มาไถมาเยียะกั๋นเนาะ มาทา มาพ่น ก็รู้สึกว่าดีมา
มาพ่น อย่างต้นเนี่ยเฮาพ่นเตื้อเดียวแล้วก็ละไว้เดือนนึ่งปอไหลเลยเนาะ ไหลเลยเนาะ
ไหล ไหล ไหล
ครับ จ๋นปัจจุบันนี้ก็กรีดได้ปกติปอเนาะ
ปกติ
ครับผม
ได้กรีดปกติ
แล้วก็ต้นแต่นึ่งต้นอื่นตี้ว่าสวนลายสวนใก้นี่ของปอนี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็ฮักษาก็
ดีอยู่
กรีดได้ก็ปอ
ดี กรีดได้
กรีดได้ปกติปอเนาะ
ปกติ
ครับ แล้วสุดท้ายนี่ผมอยากหื้อปอฝากถึงเกษตรกรนะครับ ทั้งอยู่ในตำบลงิ้ว อำเภอเทิง หรือว่าอำเภออื่นนะครับ ตี้ผ่อคลิปนี้อยากจะฝากหยังก่อ
อยากจะฝากว่า
ครับ
ก็ลองมาใจ๊ดูว่า ผมใจ๊แล้วมันรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นอี้เนาะ ถ้าว่า
ครับ
ลองมาใจ๊กั๋นผ่อ
ครับ
รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็รู้สึกว่าถึงจะดีขึ้น
ครับ
ทำหื้อมัน
ครับ
ดีขึ้นมานักนะครับเนาะ
ครับ เรื่องเชื้อรา เรื่องเปลือกแข็งเปลือกหยังนี่บ่มีปอเนาะ
บ่มีครับ เปียก
บ่มี มันจะหายไปเลยเนาะ ปัญหาทุกอย่างตี้เกี่ยวกับยางพารานี่ จะหมด ความหมดทีละน้อยปอเนาะ
ครับ
หลังใจ๊แล้วเนาะปอเนาะ
ครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณป้อนั้นจะนักนะครับ ตี้มาหื้อข้อมูลดีๆ แล้วก็หื้ออู้เกี่ยวกับปุ๋ยเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
โอ้ สวัสดีครับ